สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดีช่วงเย็นๆนะ 16:48 น.วันนี้ก็ออกกะเช้าวันสุดท้ายแล้ว เย่ ออกกะเช้าวันสุดท้ายกับวันบรรยากาศ ฝนตกทุกคนฝนตกปรอยๆฮะตอนนี้ เมื่อกี้มาแล้วแหละชุดใหญ่ตอนนี้เริ่มซาแล้ว เลิกงานเลยฮะ 16:49 น.กับอุณหภูมิช่วงเย็นๆวันนี้ฮะ28 องศา สบายๆนะ เรารีบไปกันดีกว่านะเดี๋ยวเขาเลิกงานเดี๋ยวมันจะวุ่นวายอะ ตอนนี้ก็หลายเส้นทางน้ำเริ่มล้นแล้วทุกคน น้ำล้นตลิ่งแล้วฮะ ตกต่อเนื่องมาหลายวันแล้วที่ นิคมอมตะนครชลบุรี เดี๋ยวพาไปขี่รถเล่นน้ำฝนนะวันนี้เฮ้ยพาไปขี่รถเล่นน้ำท่วมฮะมีจุดหนึ่งนะที่ท่วมแล้วในอมตะ ไม่รู้น้ำลงหรือยังนะเดี๋ยวพาไปดูเมื่อเช้าก็เห็นท่วมอยู่ฮะ โอ้ข้างหน้ามาแล้วนะมืดตึบเลย เหมือนหมวกผมมันจะเสียแล้วเนี่ยตรงแว่นตาเนี่ย แว่นตาสองชั้นเนี่ย เหมือนมันจะเอาไม่ลงแล้วตัวนี้ ขออนุญาตแป๊บนึง โอ้เนี่ย โอเค ข้างหน้าไม่เดินทุกคนจุดนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะ แซงไม่ได้ทุกคนแซงไม่ได้เดี๋ยว ไปขึ้นทางเนินนะนี่ฮะ นี่ ตรงนี้อันตรายอันตรายอันนี้แซงได้แล้วไปดีกว่า ขอเริ่มเคลียร์เส้นทางแล้วซ้ายขวานะเริ่มเคลียร์หลายทางแล้วจะลาดยางเร็วๆเนี่ย ข้างหน้าทุกคน น้ำท่วมแล้ว เดี๋ยวไปดูซิว่าน้ำลงหรือยังนะน้ำลดหรือยัง ซ้ายมืออีกประมาณ200 เมตรนะ เดี๋ยวไปล้างรถก่อน <laughs> ผมนี่ชอบมากเลยน้ำท่วมเลย เปิดไปเลี้ยวรอก่อนนะเจ้า ตรงนี้แหละ โอ้ทุกคนเขาเสริมหินแล้วเนี่ยอ้าวใกล้แล้วใกล้จะได้ถนนใหม่แล้ว น้ำลงหรือยังจ๊ะ โอ้ ยังทุกคนยัง มัน โอ้โหท่วมยาวแล้วถึงฝั่งนู้นเลย ยังมีหลุมด้วยกันนะ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวล้างรถนะวันนี้ ล้างล้อหน่อย โอ้โหตรงนี้หนักอยู่นะ โว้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  โอ้ตรงนี้ลึกอยู่ทุกคนลึกอยู่ โอ้ เดี๋ยวรองเท้าเปียกอะ เอ้าเลยแล้วเลยทุกคนเลย เลยฮะมันจะขี่รถเล่นน้ำฝนเอ้ยเล่นน้ำท่วม โอ้โห ต้องระวังนิดหนึ่งนะ <laughs> บางทีน้ำลึกแล้วทุกคนนะ โอ้โหมัน แค่นี้ก็เอานะ <laughs> อ่ะนิดเดียวก็ยังดีนะ ข้างหน้ามาอีกแล้วนะเมฆฝนมาอีกแล้ว อ้าวเนี่ยข้างหน้าก็ท่วมอีกเนี่ย ตอนนี้มันน้ำมันไม่มีที่ไปแล้วเพราะว่าฝนตกที่อมตะนี่มันตก น่าจะ 4-5 วันได้แล้ว โอ้โห โอ้ยมัน ชอบมาก <laughs> ความสุขก่อนเลิกงานนะ <laughs> นิดๆหน่อยๆก็เอานะมาฝั่งนี้ทางใหญ่ดีอะ ดูโล่งดีนะดูตรงบริเวณเขาเขียวทุกคน นั่นคือเมฆฝนก้อนใหม่อะกำลังมา บ้านน้องหมูเด้งนะ ไม่รู้ว่าอุโมงค์น้ำท่วมหรือเปล่านะ ต้องไปดูก่อน เมื่อวานหนักเลยฮะ น้ำมาเยอะเกิน ปั๊มดูดน้ำไม่ทันนะโอ้เด็กๆทำอะไรจ๊ะ เด็กๆจับปลากัน โอ้ดีแม็กคันนี้หล่อแล้ว น้ำมันเหลือ2 ขีดแล้ว วันนี้น่าจะยังไม่ได้เติม บรรยากาศยามเย็นนะขี่ไปเล่าไปกับน้องซ่านะวันนี้ก็พาเปลี่ยนแนวเปลี่ยนบรรยากาศพามาเส้นทางนี้บ้างนะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างไปฝั่งนู้นก็น่าเบื่อแล้ว พามาเล่นน้ำท่วมกันโอ้หนุกหนานหนุกหนานนะ เหมือนขี่ เขาเรียกอะไรเจ็ตสกีเหรอ <laughs> ฟอร์ซ่ามันใหญ่นะเหมือนนั่งเจ็ตสกีเลยเมื่อกี้ โอเค เส้นนี้ก็จะไปออกที่ถนนเลียบมอเตอร์เวย์ แต่ว่าผมไม่ได้พาไปฝั่งนู้นแล้วผมจะอ้อมมาฝั่งนี้แล้วก็ไปเข้าอุโมงค์เลย ผมจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้า โอ้ไฟท้ายแบบนั้น Xmax แน่นอน ไฟท้ายที่แสนจะอลังการของเขาเนี่ยผมจะเลี้ยวแยกหน้านี้นะ โอ้ท่อลั่นเลย Xmax มาออกตรง วัดชากสมอวัดซากสมอ ตรงนี้ก็จะเป็น สี่แยกนะ แล้วก็เข้าจุดนี้ ป้ายบอกอยู่นะว่าห้ามรถสูงเกินเท่าไหร่เท่าไหร่พวกรถคอกห้ามเลยนะห้ามมา แต่ก็ยังมี <laughs> อ๋อวันนี้น้ำไม่ท่วมอะ โอ้วันนั้นนี่ท่วมถึงนี่เลยฮะ <laughs> เพราะว่ามันดูดน้ำไม่ทันทุกคน น้ำท่วมสูงมาก ท่อคันไหนนี่ลั่นเลย 16:57 น.ทุกคนเขาจะเลิกงานกันแล้ว เราต้องรีบแล้ว โอ้เนี่ยน้ำดูน้ำทุกคนดูน้ำ เนี่ยน้ำมันจะล้นถนนแล้ว อีกนิดเดียวเองนะ เนี่ยอีกนิดเดียวฮะถ้าตกวันนี้หนักๆก็เรียบร้อยแน่นอน เนี่ย โอเค เมื่อกี้น้ำถึงกรองหรือเปล่าเนี่ย <laughs> คงจะไม่ใช่หรอกมั้ง ใครมาเปิดไฟสูงใส่เนี่ย มันใช่ที่กลับรถไหมเนี่ย โอ้เมฆฝนมาแล้วครับเมฆฝนมาแล้ว เอาแล้วมาแล้วปอแปะปอแปะแล้ว โอ้นี่มัน ADV ดิ เอ้าพอดีเลยเหรอ โอ้โห จังหวะพอดีอะโอ้ข้างหน้าก็พอดีอะรอช้าอยู่ใหญ่อะ โอ้โหรถคันนี้บังโคลนใหญ่มาก อันตรายเดี๋ยวไปเกี่ยวมันชิบหายเลยเข้าไปในล้ออีก เหม็นควันมากครับ โอเค ไปก่อนเลย let's go อุ้ย ข้างหน้าไฟอะไรนะ รถตำรวจเหรอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย17 นาฬิกาแล้ว ถึงจุดเดียวแล้วก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว วันนี้ก็พาขี่รถเล่นนะวันสุดท้ายของการเข้ากะเช้าพาลัดเลาะ ขี่รถลุยน้ำท่วมมาโอ้ว่างจัด <laughs> ไม่มีอะไรทำ ความสุขเล็กๆน้อยๆอะ <laughs> เจอไม่ได้นะน้ำท่วมผมนี่ชอบมากเลยยิ่งได้ขี่รถแรงๆด้วย Forza มันก็เป็นรถที่สูงอยู่นะมันไม่ได้ต่ำนะ เข้าสู่ซอยบ้านเรา โอ้รถเยอะรถเยอะ วันนี้รถน่าจะติดนะฝนตกแบบนี้คนที่เข้ากะก็น่าจะเอารถยนต์ไป การจราจรเนี่ยน่าจะคึกคักละสำหรับวันนี้ ส่วนตัวผมก็อาบน้ำนอนสบายใจ <laughs> เดี๋ยววันหยุดที่จะล้างให้ฮะ กะดึกก็น่าจะได้เอารถยนต์ไปแหละดูทรงแล้ว Forza ก็น่าจะได้พักอะ พักสักอาทิตย์หนึ่งอะต้องขับรถยนต์บ้างอะเดี๋ยวแบตหมดอะ ซื้อมา10 กว่าปีแล้วใช้ไปเพิ่งจะแสนโลนิดๆนะ ยังไม่คุ้มค่าเลยอะรถเนี่ย กระจายอะตามกระจาย โอเคทุกคนใกล้จะถึงบ้านผมแล้วคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ